โอเคนะครับ หลายท่านบอกชัดนะฮะอ่ะมีคนถามมาแล้วท่านแรกนะฮะ เข้าโฆษณาเมื่อกี้ เมาส์มอยไปเท่าไหร่เนี่ย5 นาทีแล้วไหมถึงไหมฮะ ไม่รู้ประมาณ5 นาที แนะนำตัวนะครับผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิโกครับเป็นสูตินรีแพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์แล้วก็ ผ่าตัดผ่านกล้องนรีเวชเป็นหมอสูฮะดูแลสุขภาพสตรี คนท้องวัยทองมีบุตรยากมีเนื้องอกที่มดลูกเป็นถุงน้ำที่รังไข่ตกขาวผิดปกติ วางแผนครอบครัวคุมกำเนิดเป็นต้น นะครับนะเพราะฉะนั้น ถามคำถามประมาณนี้นะฮะคำถามนอกเหนือจากนี้ขออนุญาต ข้ามก่อนนะครับอ่ะ ประจำเดือนเป็นลิ่มเลือดก้อนใหญ่อันตรายไหมคะใจหมอว่าอันตราย นะใจหมอว่าอันตรายเหตุผลเพราะงี้ฮะ เป็นเลือด นะเป็นเลือดเป็นลิ่มเลือดออกมาเนี่ยแปลว่ามีความผิดปกติ ซึ่งความผิดปกตินั้นเนี่ยเราแบ่งได้9อย่างใหญ่ๆนะ ท่านใดเข้ามาฟังกันบ่อยแล้วอาจจะเบื่อนิดนึงนะเกี่ยวกับหัวข้อนี้ฮะปาล์มคอย นะฮะ ในคนที่มีเลือดออกผิดปกตินะผู้หญิงต้องดูทั้งหมด9โรคฮะปาล์มคือโพลิปติ่งเนื้อนะฮะ A adenomyosis L leiomyoma M malignancy มะเร็งนะ C coagulopathy คือการแข็งตัวของเลือดที่ผิดปกติ O ovulatory dysfunction คือไข่ตกผิดปกติ E endometrium นะครับ I iatrogenic ก็คือโรคที่หมอทำและ N คือ not otherwise classification คืออื่นๆอีกมากมาย อ่ะกลับมาถามว่าเป็นลิ่มเลือดก้อนใหญ่เป็นอันตรายไหมอันตรายจาก2เหตุใหญ่ๆเหตุแรกฮะคือเรื่องของภาวะซีด คือพอเราซีดปุ๊บนะฮะก็จะมีปัญหาเรื่องของ คุณภาพชีวิตลดลงสมาธิลดลงนะครับ ดีนะ มีโอกาสไป ER มากขึ้นมีโอกาสจะเป็นต้องให้เลือดนะครับผ่าตัดและอาจจะเกิดภาวะติดเชื้อเป็นมากขึ้น โอเค นะฮะเพราะฉะนั้น อันที่หนึ่งคือภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากภาวะซีด อันที่สองฮะ ต้นเหตุของโรคที่ทำให้เลือดออกผิดปกติเลือดเป็นก้อนเนี่ยอาจจะส่งผลอื่นๆตามมาได้นะซึ่ง ย้ำทีโรคที่เกิดขึ้นได้อย่างน้อยๆ9โรคนะ เช่นเรามีภาวะมดลูกโตมดลูกโตนั้นอาจจะไปกดเบียดอวัยวะอื่นๆทำให้เรามีความผิดปกติได้เช่นปัสสาวะบ่อย ท้องผูกถ่ายลำบากนะเป็นต้น หรือว่าบางคนมีมดลูกโตเป็นอะดีโนไมโอซิสอาจจะมีปัญหาเรื่องของปวดประจำเดือนซึ่งอาการปวดก็ทำให้คุณภาพชีวิตลดลง และเป็นอะดีโนไมโอซิสนั้นก็อาจจะทำให้เกิดปัญหามีบุตรยากถ้าเราอยากมีลูกด้วยเพราะฉะนั้น เป็นลิ่มเลือดก้อนใหญ่เป็นอันตรายไหมในมุมของหมอนะฮะตอบสั้นๆก็เป็นอันตรายฮะควรจะไปหาเหตุว่าเป็นจากอะไรเนาะ รู้สึกว่า จมูกแน่นฮะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ หายไปไหนแล้ว TikTok อยู่นี่ฮะ กินยาคุมไม่ให้เมนมากับยาแก้ปวดท้องเมนอันไหนดีกว่ากันคะเป็นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญที่ ทำคู่ฮะ ทำคู่ไปเลย เพื่อเพิ่ม ประสิทธิภาพ ในการรักษาโรคนะไม่ต้องเลือกครับทำคู่ไปเลยฮะ แต่ว่ากินยาคุมไม่ให้เมนมาแล้วถ้ายังมีอาการปวดอยู่เนี่ยนะ หมอก็แนะนำให้เปลี่ยน step การรักษานะครับคือกินยาคุมอาจจะไม่ดีขึ้นอาจจะต้องไปกินยากลุ่มโปรเจสตินเช่นยาไดเอโนเจสเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น ก็แนะนำนะว่า ถ้าไม่ดีให้ปรับวิธีการรักษาเนาะโอเค คุณหมอครับประจำเดือนมาผิดปกติเป็นลิ่มเลือดเยอะมากตอนนี้หมอให้หยุดยา ให้ยาหยุดเลือดมาทานก่อนอ่ะเมื่อกี้นี้ก็อย่างที่เล่าไปฮะต้องหาสาเหตุให้เจอ ที่สำคัญอยากเล่าให้ฟังนี้ เวลาดูโรค ว่าเป็นจากอะไรนะฮะเขาจะต้องมีตารางนะนี่ดูนะฮะ PALM-COEIN นะ PALMCOOEIN นะฮะ เขาจะทำตารางอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ อาจจะอ่านกับซ้ายกับขวาคืออันนี้หนึ่งฮะเขียนชื่อโรคอย่างนี้ก่อนเยอะแยะมากมายนะอันนี้คือชื่อโรคนะ yes no แล้วก็ question mark yes no และ question mark หมายความว่าอะไร ผู้หญิงหนึ่งคนที่มีเลือดออกผิดปกติ สามารถเป็นได้หลายโรคครับ อาจจะมาเป็น2โรคร่วมกัน เป็น3โรคร่วมกันเป็น4โรคร่วมกันก็ได้ฮะ ย้ำนะฮะ ผู้หญิงหนึ่งคน มีปัญหาเลือดออกผิดปกติ สามารถเป็นแบบหลายโรคร่วมกัน combination มาทั้งเซตนะ เช่น เป็นเนื้องอกที่ตัวมดลูกนะ leiomyoma ก็ได้ บวกกับมีปัญหาเรื่องของ iatrogenic คือโรคที่หมอทำคือฉีดยาคุมให้ บวกกับมีปัญหาเรื่องของการแข็งตัวของเลือดที่ผิดปกติอยู่แล้วนะครับ ก็ทุกอย่างก็รวมมารุมมาตุ้ม3โรค3ภาวะเพราะฉะนั้น เวลามาเจอหมอ ถ้าสมมุติว่าโรคนั้นตรวจแล้วย้ำนะฮะ PALM เนี่ยนะถ้าโรคนั้นตรวจแล้วไม่ใช่ เราติ๊ก no ติ๊ก no นะติ๊ก no โรคไหนที่ใช่ให้ติ๊ก yes เมื่อกี้หมอบอกเป็นอะดีโน บวกการแข็งตัวของเลือดที่ผิดปกติ บวกฉีดยาคุมด้วยเป็น iatrogenic แปลว่ามี3เหตุที่ทำให้เลือดออกผิดปกติ ที่สำคัญฮะ ถ้ายังไม่ตรวจย้ำนะถ้ายังไม่ตรวจ ต้องอยู่ในช่อง question mark ฮะ ตะไว้ก่อน ว่ามีหรือเปล่า นะฮะตะไว้ก่อนว่ามีหรือเปล่าอย่าเพิ่งบอกว่าไม่มี ย้ำนะอย่าเพิ่งบอกว่าไม่มี ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า เรายังไม่ได้เอาเนื้อเยื่อในโพรงมดลูกมาตรวจ เรื่องของมะเร็ง malignancy มะเร็ง ถ้ายังไม่ตรวจให้ตะไว้นะว่ายังไม่ตรวจ อย่าเพิ่งติ๊กว่า no เพราะเรายังไม่ตรวจ นะย้ำอีกทีนะยังไม่ตรวจ อย่าเพิ่งติ๊ก no ให้ติ๊ก question mark ไว้เพราะนั้นกลับมาฮะผู้หญิงหนึ่งคน ที่มี เลือดออกผิดปกติทางช่องคลอด ทางช่องคลอดนะและเลือดผิดปกตินั้นออกจากโพรงมดลูกด้วยนะฮะ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า AUB นะ abnormal uterine bleeding ไม่ใช่ออกจากปากมดลูกนะไม่เกี่ยวกันนะฮะ ต้องหาโรคให้ครบ AUB abnormal uterine bleeding นะฮะซึ่ง ตัวคนไข้เองจะไม่รู้นะฮะว่าเลือดที่ออกมาออกจากมดลูกออกจากปากมดลูกออกจากช่องคลอด คนไข้เองไม่รู้ฮะต้องตรวจภายในนะโอเค สวัสดีฮะทางสีฟ้า คุณสัสิธรสวัสดีครับ คุณสัสิธรถามว่าโอเคเป็นมะเร็งรังไข่ให้ยาเคมีบำบัดแล้วสามารถทำ IF ได้ไหมโอ้หมอไม่มีข้อมูลจริงๆขออนุญาต take note ฮะ ถ้าอันไหนเราตอบไม่ได้เราก็จะโน้ตไปนะฮะ โอเคนะฮะ มีคนถาม ว่าหมออยู่ที่โรงพยาบาลไหนฮะอยากไปรักษาอยากมารักษาด้วย บอกไม่ได้ฮะเดี๋ยวโดนพรบโฆษณาฮะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ฮะ ตอบไม่ได้จริงๆตอบไม่ได้จริงๆนะฮะ แต่ถ้า Google ขึ้นเลยฮะ อันนี้ก็เรื่องจริงเหมือนกัน นะ พูดด้วยตัวเราเองครับมองไม่ได้ฮะ ตัดเข้าโฆษณาฮะท่านใดเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกนะฮะรบกวนฝากกดติดตามด้วยนะฮะเป้าหมายของปีนี้อยากให้ถึง 300,000 follower ฮะ 300,000 เราก็เขียนแปะไว้นะ 300,000 follower เขียนแปะไว้เลยดีกว่าจะได้เป็นเหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะ visual board นะ ว่าเราอยากให้ถึง 300,000 จริงๆ โอเค เขียนแปะไว้แล้วฮะ ท่านใดอยากทำอะไร ให้ประสบความสำเร็จให้เขียนแปะเข้าไว้ 300,000 follower แล้วเราก็จะคิดว่า วันนี้เนี่ย เรายังไม่ได้ทำกิจกรรม ที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายนะเขียนไปแล้ว 300,000 follower ส่วนท่านใดที่ติดตามแล้วนะฮะฝากรบกวนกดหัวใจนะให้ถึงสัก 10,000 หัวใจนะครับนะ 10,000 หัวใจกดหัวใจส้มก็ได้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มีคนถามคุณหมอทำไมต้องให้แบบ follower เยอะๆอ่ะอ๋อทำทีหนึ่งจะได้ มีคนดูเยอะๆฮะ เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยหมอเจอคนไข้ที่แบบ เรียกว่าอะไรดีผมไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน นะฮะ รู้งี้มารักษาตั้งนานแล้วนะครับ พอรักษาปุ๊บคุณภาพชีวิตดีเลย นะฮะ หมอไม่อยาก เอาจริงนะโดยวิชาชีพเราก็ไม่ค่อยอยากให้คนป่วย ดังนั้นรักษาสุขภาพดีที่สุด กินอิ่มนอนหลับ ออกกำลังกายนะฮะอันนั้นน่ะเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ตัวเองต้องทำย้ำนะนี่คือตัวเองต้องทำแต่ต้องยอมรับฮะโรคบางโรคเนี่ย แม้เราจะดูแลร่างกายเราดีแล้วฮะ เราก็ยังเป็นโรคนะ นี่ต้องยอมรับ เป็นผลเรื่องของพฤติไม่ใช่พฤติกรรมเรื่องของพันธุกรรม นะฮะบางส่วน การปรับพฤติกรรมไม่ช่วย คนไข้มักจะถามคุณหมอหนูเป็นช็อกโกแลตซีสต์กินอะไรดี คุณหมอหนูเป็นเนื้องอกที่ตัวมดลูกกินอะไรดี พวกนี้เนี่ยก็ไม่มีอาหารเพื่อป้องกัน ไม่มี กับการ PCOS ถุงน้ำที่รังไข่และปลายได้ มีอาหารที่ทำให้สุขภาพดีขึ้นทำให้ PCOS ดีขึ้น คือกินอาหารที่ทำให้เราไม่อ้วน น้ำตาลต่ำคาร์โบไฮเดรตเป็นคาร์โบไฮเดรตตัวที่ดี นะกินผักอันเนี้ยช่วยได้ แต่ย้ำอีกทีโรคบางโรคก็ไม่ช่วย ก็ต้องมาทำการรักษา ซึ่ง การที่มาทำการรักษาได้เร็วนะฮะเป็นระยะต้นๆรักษาง่าย กว่าเยอะเลยนะครับนะโอเค ไทรอยด์สูงกำเริบทำอย่างไรดีคะโอ้ อันนี้เนี่ยถ้าดีก็ต้องถามคุณหมอที่ดูเรื่องของไทรอยด์นะ แต่ว่าถ้าเป็นหมอเนี่ยหมอก็จะต้องบอกว่าก็ทานยา ก่อนอันนี้เป็น basic เบื้องต้น ส่วนถ้ายาเอาไม่อยู่ก็เป็นการรักษา step ถัดไปอาจจะต้องกลืนแร่มากต้องผ่าตัดนะครับซึ่ง คงดูเป็นรายๆไปนะอาจจะถามคุณหมอหูคอจมูกอีกที โน้ตไว้นะฮะ เดี๋ยวมีโอกาสหาหมอหูคอจมูกมา พูดให้ฟังนะฮะแล้วก็เน้นเรื่องนี้ด้วยบ้านหมุนบ้านหมุน นะฮะ นี่เลยเรื่องบ้านหมุนเพราะว่า บางทีก็มาลิงก์กับวัยทองเนาะ โอเค ลูกสาว 9.8 เป็นประจำเดือนเร็วไปไหม โหพูดถึงตัวเลขทีไรนะต้องไปเช็คอัปเดตทุกทีถ้าตามข้อมูลที่หมอมีนะ 9.8 ปีเร็วไปหน่อย นะแต่เดี๋ยวไปดูคำนิยามอีกทีแต่หมอว่าเร็วไปนะ คือพวกนี้อัปเดตบ่อยมากฮะ เกณฑ์ บางทีก็จะเอาอายุที่แบบลดลงนะ ขอไปดูนะอีกทีหนึ่งนะฮะ ถ้าตัวเลขที่หมอท่องเอา10 ขวบ โอเค กิน ยาโปรเจสตินนะฮะ5 มิลลิกรัมหมด10 เม็ดวันนี้ประจำเดือนมาเริ่มกินยากระตุ้นไข่เลยนะครับโอ้โห หมอไม่กล้าตอบแปลว่าเรา ได้รับการรักษา จากที่หนึ่งมา คือสูตรบางคนไม่เหมือนกัน สูตรบางคนไม่เหมือนกันหมอก็เลยไม่กล้าตอบว่า ของเราจะกินหรือยังไม่กิน นะฮะนะบอกไม่ได้บอกไม่ได้ มดลูกหย่อนมีวิธีให้หายขาดไหมคะ ก็เป็นคำถามที่ดีนะฮะ ตามข้อมูลที่หมอมีไม่หายขาดนะ คือมดลูกหย่อนเนี่ยเกิดจาก หลายสาเหตุหลายปัจจัยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ฮอร์โมนที่ลดลงนะฮะ กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานที่หย่อนลงนะ บวกกับว่ามีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายที่เป็นความเสี่ยงเช่นน้ำหนักตัวเยอะเคยคลอดลูกทางช่องคลอด เคยตัดมดลูกทำงานที่มีการเบ่ง เพิ่มแรงดันในช่องท้องนะครับนะ ซึ่งการรักษามีหลายแบบแล้วแต่ระยะที่เราเป็นนะครับนะ อย่างไรก็ดีอย่างที่หมอบอกมันเป็นโรคของความเสื่อมและโรคของความเสื่อม ก็แปลว่าจะไม่มีวิธีหายขาด เพราะเราไม่สามารถไปต่อสู้กับความเสื่อมของชีวิตได้ นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะคุณอรุณรัตน์นะฮะยังไง ติดตามการรักษาอย่างต่อเนื่องนะฮะ ตัดเข้าโฆษณาฮะตอนนี้อยู่กันประมาณสัก100ท่านนะฮะ ท่านใดยังไม่ได้กดติดตามกันฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะ อยากให้ถึง 300,000 follower นะฮะ 300,000 follower นะครับโอเค โอ้มีคนเข้ามาเจอกันครั้งแรกเยอะเหมือนกันนะท่านใดเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกหมอรบกวนกด1บอกกันหน่อยนะฮะ ท่านใดเจอกันครั้งแรก กด1บอกกันหน่อยนะฮะ โอ้โห2คนแล้วนะ3คนนะ4คนนะฮะ หลายคนเลยนะฮะ ซึ่ง ย้ำอีกทีนะฮะท่านที่เข้ามาเจอกันครั้งแรกจอยไมทีมจอยแล้วนะฮะ แล้วก็ฝากรบกวนเนี่ยกดติดตามกันนะฮะ โอ้โหเกิน10คนอ่ะขอบคุณฮะขอบคุณฮะ คุณประภัสสิริก็1คนนะตามมาจาก TikTok เช่นเดียวกันขอบคุณ TikTok ด้วยนะที่ สร้างแพลตฟอร์มที่ stable ขึ้นมานะฮะทำให้หมอสามารถไลฟ์พูดคุยกันได้นะครับโอเค สวัสดียามเย็นนะฮะสวัสดียามอ่ะตกขาวมีกลิ่น แต่มั่นใจในการรักษาความสะอาดดีเกิดจากอะไรคะส่วนตัวทานยากดภูมิอยู่เกี่ยวกันไหมอ่ะ หมอต้องเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนว่า ตกขาวเนี่ยเป็นได้จากหลายสาเหตุอันที่หนึ่งเนี่ยตกขาวเป็นได้จากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อรา เชื้อพยาธิเชื้อแบคทีเรียนะ ตัวเชื้อที่พบบ่อยที่สุดคือเชื้อแบคทีเรีย เชื้อแบคทีเรีย ซึ่งตัวแบคทีเรียเนี่ย จะแบบ กลิ่นนำเลยเด่นที่กลิ่นนะตกขาวเด่นที่กลิ่น เมื่อเทียบกับเชื้อราแล้วเนี่ยเชื้อราจะกลิ่นน้อยกว่าหรือบางคนแบบไม่มีกลิ่น อย่างไรก็ดีฮะอันที่สองคือ เชื้อโปรโตซัวเชื้อพยาธิกลุ่มนี้คือ Trichomonas TV Trichomonas vaginalis นะฮะ ก็ทำให้ตกขาวมีกลิ่นได้ นะ กลับมาฮะ ต้องไปดูที่เรื่องของการ สาเหตุที่ทำให้เกิดนะสาเหตุที่ทำให้เกิด ซึ่งสาเหตุเยอะแยะเลยนะครับ ความสะอาดก็เป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งนะฮะแต่สิ่งที่สำคัญคือสมดุลในช่องคลอด คนที่ทำความสะอาดเยอะเกินไปนะทำความสะอาดเยอะเกินไป ทำให้เกิดตกขาวที่ผิดปกติได้ ละความสะอาดเยอะเกินไป โอเคนะฮะเดี๋ยวจะทำคลิปให้ความรู้เรื่องนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่สวนล้างช่องคลอดเวลาเราสวนล้างปุ๊บนะเชื้อตัวดีที่อยู่ในช่องคลอด ก็จะหายไป เพราะเราสวนล้างไปแล้วเชื้อตัวที่ไม่ดีก็โตขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นทำไงดีที่สุดอันที่หนึ่งฮะไม่ให้สวนล้างช่องคลอด ถ้าล้างข้างนอก ล้างด้วยน้ำเปล่าก็ได้หรือว่าล้างด้วยน้ำยาอนามัยตัวที่แบบ เขาเรียกว่าละมุนละม่อมหน่อยแพ้น้อยอะไรพวกนี้ นะครับ ก็จะช่วยได้ อันที่สองฮะ คือ รักษาภูมิเราให้ดีนะเรากินยากดภูมิกลุ่มนี้เนี่ยก็จะทำให้ภูมิตัวดีเนี่ย น้อยลงได้นะเสียสมดุลไป BV ก็เลยเกิดขึ้นมา ที่โคโมเนสก็เลยเกิดขึ้นมานะครับ อันต่อมาคือเรื่องของ เพศสัมพันธ์นะเรื่องของเพศสัมพันธ์อันนี้หมอพูดตามแบบรายงานนะไม่ได้หมายถึงเรานะครับ ว่าการถ้ามี partner เยอะ partner เยอะ ก็เพิ่มโอกาสความเสี่ยงนะฮะตกขาวที่ผิดปกติ รวมไปถึงว่า ถ้าสมมุติว่าทำการ รักษา ไม่ครบโดส ไม่ครบขนาดนะครับ ก็จะทำให้ตกขาวเป็นไม่หาย ที่สำคัญอันนึงคือ ถ้าเป็นกลุ่ม Trichomonas นะฮะ Trichomonas เป็น TV ต้อง treat partner ด้วยฮะ ต้องรักษาคู่นอนเราด้วย รักษาแค่ตัวเองอย่างเดียวอาการไม่ดีขึ้น เนี่ยลองเข้าไป Google เพิ่มได้นะ ว่าในคนที่เป็น TV Trichomonas vaginalis เนี่ย ต้องรักษา partner ด้วยยากิน ซึ่งยากินตัวนี้ก็กินยากนะกินแล้วแบบขมปากขมคอเพราะนั้น ก็บางคนก็อาจจะกินไม่ค่อยครบโดสนะครับเพราะฉะนั้น นะลองไปคุยกับคุณหมอดูนะฮะว่าตกขาวที่ผิดปกติของเราอันที่หนึ่งครับวินิจฉัยโรค อันที่สองรักษาให้ถูกโดสอันที่สามถ้าจำเป็นต้องรักษา partner ก็ต้องคุยกับเขาให้ดีนะให้เขากินยาด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดี อ่ะเวลายุ่งกับแฟนมีเลือดออกทุกครั้งเกิดจากอะไรอ่ะวาดรูปนะฮะน่าจะเป็นคำถามสุดท้ายนะจะผ่านครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ นี่ฮะ นี่คือมดลูกของเรานะนี่คือมดลูก เวลามีเพศสัมพันธ์เพื่อแน่นอนนะของผู้ชายก็เข้าไปทางนี้ ตำแหน่งที่จะโดนแล้วเลือดออกนะคืออยู่ที่นี่ปากมดลูก เป็นอะไรได้บ้างฮะอันที่หนึ่งติ่งเนื้อในโพรงมดลูกฮะอันนี้พบบ่อยโพลิป อันที่สองฮะปากมดลูกอักเสบนะ cervicitis อันที่สามฮะ อ๋อเจอน้อยแต่ว่าต้องตรวจเช็คคือมะเร็งปากมดลูก นะ cancer อันที่สี่ฮะไม่มีอะไรเลยคือปากมดลูกปลิ้นออกมาเราเรียกว่า ectopia ถามว่าแล้วหนูเป็นอันไหนนะฮะ จากประวัติบอกไม่ได้ฮะยังไงก็ต้องตรวจร่างกาย นะสี่โรค ที่พบบ่อยๆนะที่พบบ่อย นี่คือแบบออกจากปากมดลูกนะฮะความผิดปกติที่จากปากมดลูก ไม่ได้เกี่ยวกับที่ช่องคลอด ล่าสุดหมอเจอคนไข้ที่แบบ ช่องคลอดมีแบบสองช่อง ช่องหนึ่งเล็กช่องหนึ่งใหญ่นะแล้วแบบเพิ่งมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรก คือช่องที่ใหญ่ของเขาเนี่ยก็ถือว่าเล็กของคนทั่วไปเพราะว่า เขามีช่องคลอดสองอันก็เบียดเพราะฉะนั้นพอมีเพศสัมพันธ์ปุ๊บเลือดก็เลยออกฮะ นั้น ย้ำอีกที อยากรู้ว่าเป็นอะไรนะอยากรู้ว่าเป็นอะไร คงต้องมาตรวจ นะครับนะคงต้องมาตรวจว่าเป็นจาก โอเคประมาณนี้นะฮะครึ่งชั่วโมงพอหอมปากหอมคอนะฮะ เดี๋ยวจะทำ คลิปหลายๆอันที่ เมื่อกี้ได้คำถามมาแล้วน่าสนใจ ท่านใดเพิ่งเจอกันครั้งแรกนะรบกวนฝากกดติดตามและสามารถไปดูคลิปเดิมๆได้นะหมอมีคลิปแบบ ล้านวิวพอสมควรนะอีอีนะจริงๆเป็นคลิปล้านวิวอีอีนะ เพราะฉะนั้นนะลองไปย้อนดูได้นะครับผมโอเคแล้วไงพบกันอีกที วันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาทีเพราะความรู้นี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณนะส่วนท่านใดมีคำถามแล้วยังไม่ได้คำตอบพิมพ์ใน message ได้นะฮะหมอจะมีทีมงานช่วยรวบรวมตอบคำถามให้นะครับนะช่วยรวบรวมตอบคำถามคือจะตอบเป็นวิดีโอคลิปนะ ไม่ได้พิมพ์ตอบนะฮะโอเคแล้วไงพบกันอีกทีนะครับบ๊ายบายอ้าวคุณเลไลสวัสดีครับเพิ่งเห็นนะเพิ่งเห็น ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ